สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าดาวพามาผัดหมี่ซั่วหำแล้วเนาะ จัดใส่ถาดเลยวันนี้ ก็จะมีเส้นหมี่ แจ่น้ำเรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วก็มีเห็ดเบาะ มีพุทราจีน อันนี้เห็ดอย่างนี้ออรินจิ กะหล่ำ เห็ดหอม หอมหอมเจ้า นี่เห็ดหอมญี่ปุ่นเนาะ ผักกาดเขียว เห็ดหูหนู รวมกั๋นหมดมีแปดชนิดเนาะ เห็ดมีสี่ชนิดเจ้า ไปเจ้าไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันมะกอกไปเจ้า น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเนาะ น้ำมันมะกอก แต่บ้านเฮาถ้ามีน้ำมันปาล์มก็ใส่น้ำมันปาล์มเจ้า ทีนี้ป้าดาวก็ขอเอาเห็ดลงก่อนเนาะ เห็ดมีสี่ชนิดเจ้า ป้าดาวใจ๊เนี่ย เห็ดหูหนูนี่ มันเป๋นเห็ดหูหนูแห้ง ป้าดาวเอาแจ่น้ำล้างสะอาด แล้วก็เอาไปลวกน้ำประมาณ 15 นาทีเนาะ แล้วก็เอาออกมาล้างอีก แต่เป๋นพวกเห็ดขาวๆ นั่นเป๋นเห็ดสดเนาะ ต้องผัดเห็ดหื้อมันสุกก่อนนะเจ้าเนี่ย ผัดเจแหมนะเจ้า ใผชอบกิ๋นมาเน่อ ผัดเจ พวกจะห้ามพวกผักมีกลิ่นฉุนเนาะ พวกกระเทียม พวกผักลักเกี้ยว ผักลักเกี้ยวก็เหมือนคล้ายๆ ขึ้นฉ่ายอะเจ้า ต้นหอม ยาฉุน เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์บางชนิดเนาะ คนบ้านเฮาถ้าทำอาหารเจก็จะฮู้ดีว่าเปิ้นห้ามผักกลิ่นฉุนห้าชนิดเนาะ ป้าดาวก็อยู่บ้านเฮามาก่อน ป้าดาวก็ฮู้กะ ทำแหมละเจ้า พอดีป้าดาวบ่ได้ไปซื้อผักกาดขาวมา ป้าดาวก็ใจ๊กะหล่ำเนาะ กะแดนมันบ่ใจ้เป๋นอันผักกลิ่นฉุนเจ้า ใจ๊ได้หมดเลย บ้านเฮาถ้ามีน้ำมันปาล์มก็ใจ๊น้ำมันปาล์มเจ้า ป้าดาวใจ๊น้ำมันมะกอกเนาะ น้ำมันมะกอก ผักนั่นน้อยนี่น้อย มันก็เยอะแล้วเจ้า ป้าดาวใจ๊หมี่ เส้นหมี่เหลืองทืบนึ่งเนาะ เพราะมันกิ๋นเพียงสองคนนี่ไง แต่ชอบผัก ใส่ผักเยอะๆ เยอะกะ บางครั้งป้าดาวก็ผัดละ เอาจานนึ่งจานนึ่ง แต่บ่ถ่ายคลิปเนาะ กิ๋นบ่อยเจ้าผัดแบบนี้ แต่บ่ถ่ายคลิป โอ้ย ยังผ่อป้าดาวไปซื้อกะเพราแล้ว ผักนี่เต็มซ่าน่ะ เก็บใส่ เก็บใส่อะ <laughs> เห็ดเนี่ยเจ้า ต้องผัดหื้อมันสุกๆ ก่อนเนาะ มันอันตราย เวลาเฮาผัดเห็ดบ่สุกนะ เวลาเฮากิ๋นไปมันจะสาบแบบกลิ่นเห็ดอะเจ้า สาบออกแบบเอือนๆ น่ะ อันนั้นแหละคือเห็ดบ่สุกละ <coughs> เอาเส้นใส่เลย ป้าดาวขอใจ๊อันซีอิ๊วถั่วเหลืองเนาะ ซีอิ๊วถั่วเหลือง ถ้าใผชอบน้ำมันงาก็เอาน้ำมันงาใส่เจ้า ใส่น้อยนึ่งเนาะ หื้อมันหอม หมี่ เส้นหมี่เนี่ยป้าดาวเอาแจ่น้ำเนาะ ทำอาหารเจต้องสะอาดเจ้าพวกผัก ล้างห้าหกน้ำพอเจ้า เป๋นพวกพุทราจีนอย่างนี้ก็ต้องเอาแจ่น้ำเนาะ ล้างหื้อสะอาด ล้างให้สะอาดค่ะ ผัดเส้นมันนุ่มเจ้า เส้นหมี่เนี่ยกับป้าดาวเอาแจ่น้ำบ่ดายเนี่ย ถ้าอยู่กั๋นหลายเส้นหมี่ควรตัดเจ้า ถ้าอันมันกิ๋นยากเนาะ นี่ป้าดาวยังตัดเนี่ย ตัดสามส่วนกั๋นนะ ตัดสามส่วนก็มี ตัดครึ่งก็มี เส้นหมี่ไทยเนี่ยนะเจ้าเนี่ย สั่งมาไว้เนาะ บ้านเฮาเครื่องปรุงเจก็จะมีขาย ซื้อมาเจ้า แต่ป้าดาวมีอันซีอิ๊วซอสถั่วเหลืองเนาะ ครั้งนี้ป้าดาวก็ขอใส่น้ำมันงานิดนึ่งเนาะ พอละเจ้า ใส่หื้อมันมีกลิ่นหอม ทำกั๋นดูนะเจ้า เนี่ย ตักจานใผจานมันไปนั่งกิ๋น <coughs> กิ๋นเล่นๆ กิ๋นเปล่าๆ เจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดหมี่ซั่ว ห้ามผักกลิ่นสุน ห้าชนิดเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ